สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับพี่แบมและ
สวัสดีค่ะ น้องบาวค่ะ
วันนี้พี่แบมและน้องบาวก็จะพามากิน ตาลค่ะ ขึ้นชื่อของเพชรบุรีเลยนะคะ อันนี้คือตาลอ่อนนะคะ อันนี้ยังไม่ปอกเปลือกค่ะ อันนี้ปอกเปลือกแล้วนะทุกคน มาลุยกินกันเลยค่ะทุกคน หวานมากและมีน้ำออกด้วยนะทุกคน
เอ๊ะ
น้ำมันอยู่ข้างในอ่ะ น้ำมันซ่าๆ มันนิ่มมากเลยนะทุกคน อืม นิ่มอร่อยมาก หนูยังไม่เคยกินตาลในครั้งชีวิตเลย อร่อย แล้วก็ซ่าด้วย อืมหนูกินอันเล็กนะ กินไปประมาณครึ่งหนึ่งแล้วทุกคน มันมีน้ำอยู่ข้างใน หนูลองจับดูตรงกลางคือมันนิ่ม ตรงกลางมันมีรูอยู่ด้วย อืม อร่อย มันร่วงไปสองอันแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรหยิบใหม่ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ เอ๊ะ อันนี้คือข้างนอก เหมือนผีเสื้อเลยทุกคน
แข็งมาก
ลองมากินอย่างบ้างนะทุกคน นี่ ลองกินกันเลย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยค่ะ คนที่ยังไม่กดนะคะ บ๊ายบายนะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า